จะออกศึกปราบยุงทั้งทีก็ต้องรู้จักอาวุธกันสักหน่อย เครื่องพ่นเคมีที่ทางสาธารณสุขเราใช้อยู่นั้นมีอยู่ด้วยกันสามแบบได้แก่ หนึ่ง เครื่องพ่นเคมีหมอกควัน ซึ่งสารเคมีที่ออกมาจากน้ำยาจะมีลักษณะเป็นหมอกหรือควันหนาทึบ สอง เครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง และ สาม เครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์ ซึ่งสองแบบหลังนี้ สารเคมีที่ออกมาจากน้ำยาจะมีลักษณะเป็นฝอยกระจาย แต่พระเอกที่มีใช้กันเยอะที่สุดเห็นจะได้แก่เครื่องพ่นเคมีหมอกควัน ดังนั้นมารู้จักกับองค์ประกอบของเครื่องพ่นชนิดนี้กันอย่างใกล้ชิดกันดีกว่า ที่สำคัญคือ ถังน้ำมันเบนซิน ถังน้ำยาเคมี หัวเทียน ปุ่มสตาร์ท สายทางเดินน้ำยา หัวหยดน้ำยา หัวควบคุมการไหลของน้ำยา และตัวเร่งน้ำมันแต่รู้แค่นี้ยังลงมือพ่นไม่ได้ เพราะยังต้องมีกระบวนการต่างๆอีกเยอะ ลองดูวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก่อนลงมือปฏิบัติการพ่นกันก่อนดีกว่า
วันนี้ทางสาธารณสุขอำเภอจะมาทำการพ่นสารเคมีเพื่อกำจัดยุงลาย อันเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกมาสู่พ่อแม่พี่น้องในระยะนี้ จึงขอความร่วมมือจากทุกท่านในการเตรียมสถานที่เพื่อความสะดวกในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ปิดประตูหน้าต่างภายในบ้านทุกบาน เหลือเพียงทางเข้าออกให้แก่เจ้าหน้าที่เพียงทางเดียวเท่านั้นนะครับ สอง บ้านใดที่มีผู้ป่วยเด็กและสัตว์เลี้ยง ขอให้นำออกมาอยู่นอกบ้านด้วยครับ
เครื่องพ่นเคมีหมอกควันจะใช้น้ำยาเคมีเจือจาง เหมาะสำหรับการฉีดพ่นภายในอาคารและบ้านเรือน ส่วนเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง และเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์ จะใช้น้ำยาเคมีที่มีความเข้มข้นสูง จึงเหมาะสำหรับการฉีดพ่นภายนอกสถานที่ ดังนั้นวิธีพ่นจึงต่างกันไปด้วย แต่ก่อนจะลงมือพ่นต้องมีการเตรียมการกันสักหน่อย เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอน ก่อนอื่นจะต้องเติมน้ำมันเบนซินและเติมน้ำยาเคมีใส่ถังจนเกือบเต็ม แค่เกือบเท่านั้นนะครับ สำหรับเครื่องพ่นเคมีหมอกควันและเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง นอกจากนี้ เราจะต้องตรวจเช็คระบบไฟโดยการเสียบปลั๊กเข้ากับหัวเทียนด้านที่เป็นขั้วบวก จากนั้นนำไปแตะเข้ากับตัวเครื่อง ลองสตาร์ทดู แน่ มีประกายไฟที่หัวเทียนเกิดขึ้นด้วย ดีนะที่มีประกายไฟ เพราะถ้าไม่มีก็ยุ่งเชียวละครับ แต่สามารถแก้ไขได้บ้าง โดยในเครื่องพ่นเคมีหมอกควันเราจะใช้วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่และหัวเทียนใหม่ ส่วนเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง ก็ให้เปลี่ยนหัวเทียนใหม่เพียงอย่างเดียว แล้วลองเช็คดูอีกครั้ง ถ้ามีประกายไฟก็เป็นอันใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่มีอีกก็ให้ส่งซ่อมครับ สำหรับเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์ การเตรียมเครื่องนอกจากการเติมน้ำยาเคมีและน้ำมันเบนซินเช่นเดียวกับเครื่องพ่นสองแบบแรกแล้ว ก็แค่ดูว่าน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์อยู่ในระดับที่กำหนดหรือไม่ ตรวจระดับน้ำมันในหม้อพัดลมให้อยู่ในระดับพอดี แต่จะพอดีอย่างไรนั้นวิธีการเช็ค โดยการคลายน็อตออกมาแล้วเห็นว่าน้ำมันค่อยๆไหลก็เป็นอันว่าพอดีแล้วครับ ในเครื่องบางรุ่นอาจมีมาตรบอกระดับน้ำมันเครื่องก็ยิ่งสะดวกไปใหญ่ ดูจากมาตรบอกนี้ได้เลยว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่กำหนดหรือไม่ นอกจากนั้นก็เป็นการเช็คเล็กๆน้อยๆเช่นการตรวจสายไฟและสายน้ำยาต่างๆให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย เปิดวาล์วใต้ถังน้ำมัน เปิดสวิตช์ไฟไปในตำแหน่งเปิด เพียงเท่านั้นก็เตรียมพ่นได้แล้วล่ะครับ
มาทบทวนดูกันครับว่าวิธีการใช้เครื่องที่ถูกต้องจะต้องปฏิบัติอย่างไร ดูนะครับอ่ะคุณยุทธเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดเครื่องพ่นเคมีหมอกควันให้ดูเลยนะครับ
ครับ อาครับ ผมจะเป็นนักเรียนที่ตั้งใจทีเดียวครับ
ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่ ฝาถังน้ำมันเบนซินนะครับ ว่า ปิดอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วก็ดูวาล์วน้ำมันเบนซินนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ปิดนะครับ นะครับ แล้วก็ฝาถัง
ครับ
น้ำยาเคมีนะครับ ปิดนะครับ
ครับ
พร้อมกับสูบลมเบาๆยาวๆนะครับ
ครับ ๆ
นะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันเบนซินให้สุดเลยนะครับ พร้อมกดปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็สูบต่อ
ครับ อ้อ
เบาๆยาวๆนะครับ พอเครื่องติดแล้วนะครับ เราก็ทิ้งเครื่องให้ติดไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องร้อน
ครับ
เริ่มจากเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลังกันก่อน เครื่องนี้เรามีวิธีติดเครื่องด้วยกันสองแบบ แบบแรกในกรณีที่เครื่องเย็น เราจะต้องปั๊มน้ำมันเข้าคาร์บิวเรเตอร์ เปิดสวิตช์ไฟ เร่งเครื่องให้เต็มที่ ดึงสายสตาร์ทพร้อมกับประคองกลับ นิ่มนวลหน่อยนะครับอย่าปล่อยสายโดยทันที ส่วนในกรณีที่เครื่องร้อนอยู่แล้ว การติดเครื่องก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีก เพียงแค่เร่งเครื่องให้เต็มที่ พร้อมกับดึงสายสตาร์ท เท่านี้ก็เรียบร้อย ส่วนการติดเครื่องของเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์นั้นยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แค่ตรวจสอบดูก่อนว่า สวิตช์บนแผงควบคุมการไหลของน้ำยาหรือแผง control จะต้องอยู่ในตำแหน่งปิดเสมอ จากนั้น จึงกดปุ่มสตาร์ทจนเครื่องติด ในกรณีที่เครื่องเย็นอยู่ อาจต้องใช้โช้คช่วยให้เครื่องติดเร็วขึ้น แล้วปรับคันเร่งให้เครื่องยนต์ทำความดันที่มาตรวัดความดันที่แผงควบคุมการไหลของน้ำยา ให้อยู่ตามมาตรฐานของเครื่องที่กำหนด แล้วจึงค่อยเปิดสวิตช์ที่แผงควบคุมการไหลของน้ำยา เครื่องไม่ติด ก็ทำงานไม่ได้ วิธีแก้ปัญหา ก่อนอื่นเราต้องตรวจเช็คระบบไฟที่หัวเทียนอีกครั้ง เพราะถ้าไม่มีประกายไฟเกิดขึ้น ก็ต้องทำการเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ จากนั้นค่อยเช็คว่าน้ำมันขึ้นหรือไม่ สำหรับในเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน เช็คได้โดยการเปิดฝาแอร์ intake valve ซึ่งเมื่อเปิดแล้ว แผ่นไดอะเฟรมในฝาแอร์อาจมีคราบสกปรก ก็ทำความสะอาดเสียก่อน โดยจะล้างหรือเช็ดก็ได้ จากนั้นเปิดก๊อกน้ำมันเบนซินจนสุด แล้วสูบลมกระบอกสูบแรงๆ ห้าถึงหก ครั้ง แล้วดูว่ามีน้ำมันไหลออกมาจากรูที่เปิดฝาแอร์ intake valve หรือไม่ นี่แสดงว่าน้ำมันขึ้น ส่วนการเช็คน้ำมันของเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง เราจะใช้วิธีการบีบลูกยางปั๊มเพื่อเช็คว่าน้ำมันขึ้นหรือไม่ หากไม่ขึ้นก็ควรส่งซ่อมครับ ในกรณีที่น้ำมันไม่ขึ้นในเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน เราจะต้องถ่ายน้ำมันเบนซินของเดิมที่มีอยู่ในตัวออกให้หมด แล้วล้างถังให้สะอาด จากนั้นเติมน้ำมันเบนซินใหม่ลงไป อย่าลืมใช้กรวยกรองทุกครั้งที่เติมนะครับ ลองติดเครื่องดูใหม่อีกครั้ง นั่นไงใช้ได้แล้ว ทีนี้มากรณีที่น้ำมันขึ้น เราก็มีขั้นตอนปฏิบัติอีกเหมือนกัน ทำดังต่อไปนี้ ติดเครื่องโดยการสูบลมกระบอกสูบเบาๆยาวๆจากนั้นค่อยๆเปิดก๊อกน้ำมันเบนซินโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาทีละน้อยทีละน้อย พร้อมกับการสูบลมกระบอกสูบ สูบไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องจะติด ทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาที แล้วจึงทำการพ่น แต่ในกรณีหลังนี้หลังจากใช้งานแล้วควรส่งซ่อมเพราะเป็นการแก้ไขชั่วคราวเท่านั้นครับ มาถึงปัญหาที่สอง คราวนี้เครื่องติด น้ำยาเคมีกลับไม่ไหล เป็นอย่างนี้ได้อย่างไร ต้องหาสาเหตุกันก่อนละครับ อย่างในเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน ปัญหาอาจจะเกิดจากการอุดตันของหัวควบคุมอัตราการไหลของน้ำยา ถ้าอุดตันให้ใช้เข็มแยงเอาเศษผงออก หรือหัวหยดน้ำยาเคมีอุดตัน ถ้าอุดตันก็ทำความสะอาดเสีย หรืออาจเกิดจากการอุดตันของสายน้ำยาเคมี ซึ่งสามารถเช็คได้โดยการใช้น้ำฉีดไล่ในสายดู หากตันจริง ให้ใช้ลวดสลิงจากสายเบรกจักรยานแยงภายในสายน้ำยาเพื่อให้สิ่งที่อุดตันหลุดออก และหากยังตันอยู่อีก ให้นำสายน้ำยาเคมีไปเผาไฟเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะ แล้วค่อยๆเคาะด้วยของแข็ง แต่อย่าเคาะแรงจนแบนเสียรูปหมดนะครับ ลองตรวจดูว่า ฝาถังน้ำยาเคมีปิดสนิทดีหรือไม่ แล้วจึงติดเครื่องและลองพ่นดูว่าน้ำยาเคมีออกหรือไม่ ถ้าทำถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ออก ส่งซ่อมได้แล้วล่ะครับ ส่วนในเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง สิ่งที่เราจะต้องตรวจเมื่อเกิดปัญหาน้ำยาเคมีไม่ออกก็คือ ตรวจก๊อกน้ำยาเคมีว่าอยู่ในตำแหน่งเปิดหรือไม่ ตรวจความอุดตันของหัวควบคุมอัตราการไหลของน้ำยาเคมี ซึ่งถ้าอุดตัน ก็ให้ใช้เข็มเบอร์เล็กสุดแยงเอาสิ่งอุดตันออก เหมือนกับในเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน การพ่นด้วยเครื่องพ่นเคมีหมอกควันนั้น เราจะต้องพ่นจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง โดยจะพ่นให้ห่างจากฝาบ้านประมาณสองเมตร เมื่อพร้อมจะพ่น ให้วางกระบอกเครื่องพ่นอยู่ในแนว สี่สิบห้า องศาโดยประมาณ เมื่อเปิดก๊อกน้ำยาเคมีแล้ว ให้ส่ายปลายเครื่องพ่นให้เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขณะที่พ่น ก็จะเดินถอยหลังช้าๆ จนถึงประตูทางออกที่เปิดไว้ เมื่อเห็นควันเต็มห้องแล้วก็ปิดก๊อกน้ำยาเคมี พร้อมกับปิดประตูห้อง เพื่ออบควันไว้ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที ถูกต้องแล้วครับที่ปิดก๊อกน้ำยาเมื่อไม่ต้องการพ่นต่อไป และจะต้องปิดจนกว่าควันปลายท่อจะหมดไป นอกจากนี้ ยังต้องปิดก๊อกน้ำมันเบนซินด้วย รวมทั้งปล่อยความดันในถังน้ำยาเคมีและถังน้ำมันเบนซิน โดยการคลายเกลียวที่ฝาถัง สำหรับเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลังนั้น เรามีวิธีการดับเครื่องง่ายๆโดยปิดสวิตช์เท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์นั้น เราจะปิดสวิตช์ที่แผงควบคุมน้ำยาเคมีเพื่อให้น้ำยาหยุดไหล จากนั้นก็ปิดสวิตช์เครื่องยนต์ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เมื่อรู้จักใช้ก็ต้องรู้จักการเก็บรักษา โดยเฉพาะเมื่อจะต้องเก็บเครื่องมือนั้นไว้นานๆ หรือรอการใช้งานในคราวต่อไป ยิ่งจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เพื่อให้มีอายุที่ยืนยาวและพร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ อย่างการบำรุงรักษาเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน ก่อนอื่น เราจะต้องทำความสะอาดถังน้ำยาเคมี โดยการปล่อยตะกอนในถังน้ำยาเคมีออกมาให้หมดซะก่อน เสร็จแล้วเติมน้ำมันดีเซลประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร ลงไปในถัง แล้วทำการเขย่า เพื่อเป็นการล้างถัง จากนั้นก็ติดเครื่องพ่นเคมีเพื่อกำจัดน้ำยาที่อาจตกค้างอยู่ในท่อ ก๊อกน้ำยาและหัวฉีด เมื่อล้างถังน้ำยาเคมีเสร็จแล้ว ก็มาทำความสะอาดถังน้ำมันเบนซิน โดยการเขย่าและเอาสิ่งแปลกปลอมออก จากนั้นใส่น้ำมันเบนซินไว้อย่างเดิม สำหรับตัวเครื่องภายนอก เราจะทำความสะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำผงซักฟอก เช็ดถูให้สะอาดหมดคราบสกปรก ลำดับต่อไป เราจะทำการชำระล้างชิ้นส่วนบางอย่างของเครื่อง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นได้แก่ ลิ้นควบคุมอากาศ ปลายท่อส่วนใน และใช้น้ำมันเครื่องทาให้ทั่วยางลูกสูบเพื่อให้กระบอกสูบมีประสิทธิภาพ สุดท้ายคือการขันสกรูและน็อตทุกจุดให้แน่น เป็นอันเสร็จการบำรุงรักษาเครื่องพ่นเคมีหมอกควัน มาถึงเครื่องพ่นเคมีแบบฝอยละอองชนิดสะพายหลัง เริ่มกันที่การทำความสะอาดถังน้ำยาเคมีอีกเหมือนกัน โดยการถ่ายน้ำยาเคมีออกจากถัง จากนั้นใช้น้ำผงซักฟอกทำความสะอาด และล้างด้วยน้ำเปล่าจนสะอาดดีแล้ว ก็ใช้น้ำผงซักฟอกอีกนั่นแหละ ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆได้แก่ คาร์บิวเรเตอร์ ท่อไอเสีย ไส้กรองอากาศคาร์บิวเรเตอร์ และไส้กรองอากาศปั๊มลม มาถึงการบำรุงรักษาเครื่องพ่นแบบสุดท้ายแบบฝอยละอองชนิดติดรถยนต์ หลังจากใช้งานแล้วควรพ่นด้วยตัวทำละลายของสารเคมีที่ใช้เพื่อเป็นการล้างระบบท่อน้ำยาให้สะอาด จากนั้นล้างถังน้ำยาเคมีให้สะอาดเช่นกัน โดยไม่ปล่อยน้ำยาทิ้งไว้ในถัง ในขณะที่เครื่องยังร้อนอยู่ ถอดหัวเทียนออก แล้วหยอดน้ำมันเครื่องลงในกระบอกสูบเล็กน้อย และจึงใส่หัวเทียนกลับเข้าที่เดิม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องยนต์โดยคลายน็อตข้างตัวเครื่องเพื่อถ่ายน้ำมันเก่าออกให้หมด เติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปจนถึงระดับที่กำหนด ในส่วนของหม้อพัดลมให้ถอดน็อตบนตัวหม้อและน็อตใต้หม้อพัดลมออก แล้วจึงค่อยเติมน้ำมันเครื่องใหม่ จนถึงระดับที่กำหนด จากนั้นถอดกรองอากาศของหม้อพัดลมออก แล้วใส่น้ำมันเครื่องลงไปเล็กน้อย กดปุ่มสตาร์ทเครื่อง โดยที่ยังปิดปุ่มสวิตช์ไฟ เพื่อให้น้ำมันเครื่องถูกตีกระจายไปเคลือบผิวของหม้อพัดลมไว้เพื่อเป็นการกันสนิม ในส่วนของตัวเครื่องก็ให้ใช้ผ้าเช็ดฝุ่น และสิ่งสกปรกอื่นๆออกจากตัวเครื่องยนต์ สุดท้ายอย่าลืมใช้วัสดุคลุมกันฝุ่นเพื่อนำตัวเครื่องยนต์ไปเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับ